โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ขอร้องเถอะแพนด้า หยุด นะคะ เห็นผู้ชายไม่ได้สะดิดสะดิ้ง พอเลย ขอร้องเถอะนะด้า อย่าเป็นแบบนั้นนะคะ
มันให้คิดก่อน
พี่เอสี่พี่เต้าดีครับ
ฮะ อะไรฮะเกลมิเดล
อุ้ย ทำไมต้องทำน้องมิเดลด้วยครับน้องมิเดลมาดี
ไม่ใช่
คิดถึงน้องมิเดลจังเลย
พี่ดาวทำน้องมิเดลทำไมครับ
โอ้โอครับ
โอ้น้องมิเดลเลยครับ
ทำไมพูดเพราะจังวะ
โอ้น้องมิเดลเดี๋ยวนี้
โอ้
โอ้ดีๆเลยครับ
ดอดดอ
ไม่อีกโตแล้วไม่ใช่หรอไอ้เกล
เอ้ยตัวแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่โต
มึงบอกอีกโตแล้วไม่ใช่หรอ
โอ้โอครับ
โตบ้ามึงดีเอสี่
เอ้าตอนนั้นบอกโตแล้วไม่ต้องโอ้แล้ว
โอ้เลยครับ
โอ้โอ โอ้โอ เอาละไปไปไหนครับไปไป
เป็นตัวอะไรอ่ะ อันนี้แนวไหนเนี่ย
รู้ยังเนี่ยไอ้บัตรเข้าโนโตน
ฮะ
ฮะ
ไอ้บัตรเข้าโนโต
ใช่หรอ
บาส
อืมไอ้บัตรโนโตเลีย
ไอพี่บักนาโทกอะนะ
อืม
อ่ะมันมีมันกลับมาฟาร์มแล้วเหรอ
อืมกลับเข้าแก๊งโนโตไปแล้ว
บ้า
จริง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  เฮ้ยฮะ
เฮ้ยไอ้เกล
ฮะ
ไอ้เกล
ไอ้เกล
ดูดิ
ไอ้สอน
ไอ้ตั้มติมดิ
ไอเอสี่สอนเดียว
อืม ไม่ไม่ไม่
เอสี่สอนเดียวทุกวันเลย พี่เอสี่สอนเดียว
ไม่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  ไม่เคยไม่เคย
พี่เอสี่สอนเดียวจริงๆนะ
ไอ้เกล ไม่จริง
จริงๆเดี๋ยวมีลูก
หมูสอนมึงสอนน้องเหรอ
พี่เอสี่สอนเดียว
ไม่ใช่กูแค่สอนดูบุหรี่อย่างเดียว
ฮะ
สอนเดียว
เห็นมันเห็นเด็กมันโตไงสอนดูบุหรี่หน่อย
ทั้งสอนดูดบุหรี่ทั้งดูดบ้อง
ดูดบ้องโอ้โห
เฮ้ย ไม่ได้สอนเลยอันหลังอะ
หาทำ
เองใช้ช็อตเองมาไอ้เกลหืม
มึงไงครับสอนดูอ่ะ
อืม
เดียวเหงาว่ะพี่
แล้วไม่ไปบ้านเหรอ
แต่อยากมีหนุ่มสัก10 คนอ่ะ
ไอ้เกล
ฮะ
เองก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาบ้าอะไร
แต่อยากมีหนุ่มอ่ะ หาแป๊บอุ้ยพี่คนเมื่อกี้ที่ขอเบอร์มาชื่ออะไรแล้วอะ
โอ้โหดูสิ ไอ้เกลแล้วคนนั้นที่แลนฟ้าเองคุยอยู่ปะ
10046
วันนั้นอะ
ฮะ
วันนั้นคนที่อยู่แลนฟ้าเองได้คุยต่อปะ
ใครวะ
ที่เขามีลูกอ่ะ โอ้โหเยอะจัดดูแล้วอะ
คนไหนอ่ะ คนไหน
คนที่ไปแลนฟ้ามันยังไงที่พี่ไปด้วยอ่ะ
อ๋อไม่เอาแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
อะไรนะครับ
ทำอะไรอยู่เหรอครับ
ปลาอยู่ครับ
โห
มาช่วยตกเหรอ
ไปช่วยตกได้ไหมครับ
เฮ้ยไอ้เกล
ใช่เหรอหนูจะมาช่วยตกเหรอ
บ้าเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวไปช่วยตกปลานะครับ
มันจะเหนื่อยนะ
หนูไม่เหนื่อยหรอกถ้าทำกับพี่อ่ะ
มีแต่ให้ผู้ชายมาเลี้ยงเรา
ยังไงเนี่ยเราจะมายังไง
เดี๋ยวหนู
หืม
ขับรถไป
หนูจะขับรถมากลางทะเลเนี่ยนะ
เอ้า ชิบหายแล้วแมวอุ้ยแล้วมันตัดได้ไงอ่ะใครโทรมาไอ้วุ้ง เฮ้ย
อะไร
ไอ้วุ้งมา นั่นไงข้างหลังน่ะ ไอ้สัตว์กูอยู่ตรงนี้
ใครไอ้เกล
ไอ้วุ้นเดี๋ยวอยู่นี่ ไอ้วุ้น ไอ้วุ้น
ได้ยินเหรอไอ้เรื่องตรงเนี้ย
ไม่รู้อ่ะมันได้ยินป่ะพี่มันถึงมะ
ไม่น่าถึง
ถึง
กวักมือดิกวักมือ
วุ้น
กวักมือเออ <laughs> นั่นแหละ
วุ้นอยู่นี่ วุ้นเดียวอยู่นี่วุ้น
เออ
เดียวอยู่นี่
เฮ้ยไอ้เกลโตขึ้น
เห็นเดียวยัง
ไอ้โตขึ้นเองมันก็มีกลิ่นเหมือนกันนะ
อยาก ฮะ
เพลงยกแขนมือละ
ไอ้สัตว์
ก็ที่กลิ่นค่ะ เออล้อเล่นล้อเล่น
วุ้นคนนี้ชื่อพี่เดซี่
เออ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ซื้อบุ้งไว้นะ ตาลัง
นะ
ตาลังทำไม
เฮ้ย รถใครนะ
หลับมานี่เร็วอันนี้ชื่อบุ้งไว
เอ้ยตัวอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
ตาลังด้วย
สวัสดีฮะ สวัสดี
แดงสีเหลืองสีเขียวเดี๋ยวกูไป
วุ่น เราซื้อบุ้งไว้นะ
เปลี่ยนสีแดงแล้วกันเนาะ
วุ่นวายชอบสี
จะได้เป็น ไฟจราจรเลย
เหลืองเหรอใช่เราชอบสีเหลืองอ่ะ
สีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดงไฟจราจร
โอเค ถ้าไปยืนบนถนนหนูน่าจะโดนหามนะ เออใช่จริงด้วย
ไอ้เกลเองคุยกันรู้เรื่องแล้วนะอ่ะ
อู้คงแก่
เอ้า
พี่ถามหน่อย
ไม่รู้เรื่องหรอกมึงแก่แล้วไงครับ
โอ้โห
อันนี้ใครอ่ะ
ไม่
อันนี้ชื่อพี่เดซี่
เองดูคุยดิ
แต่ว่าโดนไล่ออกแก๊งไปแล้วเมื่อก่อนอยู่ดีซีแต่
โอ้โหดูดิ
อันนี้
โดนไอ้เนี่ยไล่
ไม่ได้โดน
ใคร
ออกไปแล้ว
ไม่ได้โดนไม่ได้โดนน้อง
เพราะว่าแม่งไม่ส่งเงินแดงติดสาว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ติดบุหรี่
ลืมแดนสี
เอ้ยไอ้เกลเองรู้ปะเนี่ยว่าพี่จะกลับมาแล้วเนี่ย
ติดทุกอย่างเลย ไม่กูไม่ให้กลับ
เอ้าทำไมงั้นอ่ะนี่ไงแทงเลย
เรียบร้อยฮะ เราจะเจอกันไหมอ่ะ
นาย ก
นี่ไงพูดมากไอ้เกลอะ
เราอยู่ที่สูงไว้ก่อน
ชุบเลย
เกลเองตายเองพูดได้ไง
มันมองปุ่มไมค์ออโต้ให้
เดี๋ยวก็โดนหรอก
ไม่เจอกันนานเลย
กูทำ
อ๋อ
วุ่นวายเป็นไงบ้างสบายดีไหม
<laughs> ใช่เหรอ
สบายดีจ้า ชักจี้บ้าดำชักจี้บ้าดำ
เนี่ย นั่นไงกุศลาธรรมาธรรมากุศลา
ขอถามหน่อยดิ ทำไมไม่ทำไอเนี่ย ชักจี้
ตายหาแล้วมั้ง
เพิ่งรู้นะเนี่ยทำไมโดโด้มันตายมันยังได้ยินอีก
ไอ้เกล อะไรไม่ค้างบอก
ไม่ใช่ไมค์ค้างเกลเปิดไมค์ออโต้
ก็ค้างตอนตาย เอ้า
เนี่ยเห็นไหมเกล
ไอเกียวมันเปิดไมค์ออโต้ไงธรรมะ
เปิดไมค์ออโต้ปุ่มเอ็นเกลพัง
ไม่เป็น
อ๋อกูเมนพังเหรอ
ชักจี้ปุ่มเอ็นเกลพังทำไงนี่ มึงทำคีย์บอร์ดให้ใหม่เลย
อันนี้มึงให้พี่ตักลี่ทำเหรอเนี่ย
เดี๋ยวให้ชักจี้ทำคีย์บอร์ดให้ ทำมา5 ปีแล้วเนี่ยเพิ่งพังใช้ดีจัดเลยแต่ว่า
อันไหนไม่ใช้โยนมานะ
ชักจี้ปุ่มเอ็น
แล้วโปรโมทให้ฟรี
ไอ้เกล
พัง
จัด
ชักจี้ปุ่มเอ็นมันกดยากอ่ะแบบต้องกดลึกๆอ่ะเกลก็เลยเปิดไมค์ออโต้เลย
อ๋อ คือใช้งานหนัก
ใช่ทำไงดีอ่ะ มันซ่อมได้ไหมชักจี้ทำให้หน่อยได้ไหม
เอาเข้าออฟฟิศวันไหนอะเข้าออฟฟิศวันไหน
มันเปลี่ยนสวิตช์ได้ป่ะพี่
ไม่น่าเท่าแล้ว ไม่รู้ได้เท่าตรงไหน
เข้าออฟฟิศเอาเข้าถ้าเข้าออฟฟิศบอกเดี๋ยวไปซ่อมให้
อ๋อให้เกียวเอาไปใช่ไหม
ได้
ไม่แล้วเกียวใช้อะไรอ่ะ
เอ้า
เอ้ามึงก็เอาไปใน
ไม่ใช่ซ่อมแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วก็เอากลับเลยอะ
อ๋อ โอเค
มึงก็ไปวันที่มึงว่างสิ
ก็ได้ มันเดี๋ยวบอกมีวันนะนี่ โอ้แต่ว่าชักกี้ไม่น่าไป
ไปไหน
ไบทิก
ไปเทค แม่งคนละโยชน์เลยอยู่
ชักกี้บ้านอยู่ไหนอ่ะ
บ้านอยู่แถวออฟฟิศนั่นแหละ
อ๋อ พี่
พูดไกล
แล้วค่อยซ่อมมือกูจะใช้ออโต้ไปแล้วกัน
เองก็ซื้อใหม่มาใช้ก่อนสิ
เอองั้นทำตัวใหม่ไปเลย
และ หนูอยากรู้ว่าเวลาตายทำไมมันไม่ปิดให้พูดไม่ได้อ่ะ
เออ
มัน
ทำไม
ไม่ก็เป็น
ปิดไม่
ออโต้
ไมออโต้ไง
ได้
ทำไมออโต้ไง
มันเป็นออโต้ไอเกล
ไม่แต่คือ แต่คือมันควรที่จะพูดไม่ได้ไง
ก็มันไมออโต้กูไม่เคยเห็นประเทศไหนก็ตามสักประเทศหนึ่ง
มีไหมมันทำได้ไหมสักดี
ไม่รู้
ปกติเขาใช้ไมค์กดเองกันหมดนะไอเกลมีเองคนเดียวนะ
เกียวปรับเป็นข้างเป็นกดข้างเมาส์พูดแทนไหม
เออปุ่มคำเมาส์มีไหม
เออ
มันไม่เป็น
มันทำได้มึงเข้าไปที่อันเนี้ย
ไม่เอาไม่ถนัด
โอ้
เอ้า
เออก็
เอ้าไอ้เหี้ยมึงจะแบบแล้วก็เรื่องของมึงอะ
ไม่ซื้ออันใหม่มาใช้ก่อนก็ได้สำรอง
โอ้ยเหี้ยแต่ขับแม่จี้ของกูอีกไอ้เกลไอ้เหี้ย
อีกอันหนึ่ง
ไปคำไปดิ
สี่
คำอีก คำอีก
ไอเกียวไปเปลี่ยนเป็นสีแดงไปจะได้เป็นไฟจราจร
เจ็บคอนี่ไอ้มุ่น เออเดี๋ยวไปเป็นสีแดงมาดึงลงดึงลง
อ่ะ
เปิดลงเปิดลงไป เฮ้ยแล้วรถเดียวอ่ะเดี๋ยวเก็บก่อน
ไอเอลยืมรถไปจอดแคปวันยืมรถแคปวันไอเกลยืมรถจอดแคปวัน
จอดไว้ที่แดงนะ
เดี๋ยวมาจอดให้ได้
ไปนำ
ไปไหนอ่ะ
ไปเปลี่ยนไทยเกียร์ไปเปลี่ยนชุดกูไม่ขับ
เฮ้ย
กูไม่ขับ
หลับตานะทุกคน
อยากรู้ว่าเวลาถ้าเราโดนดุ้มขึ้นมาเราจะพูดได้ไหมวะ
แล้วกูใช้ตอนกูเลื้อนไหนเกล
ไม่พูดนะถ้าสมมติเดียวโดนดุ้มเดือเนี่ยเกียวก็ห้ามพูดเลยเหรอ
ใช่มึงห้ามพูดถ้ามึงพูดก็คือนี่เลยจบ
แล้วกูทำไงอ่ะ
มันแจ้งใบมึงแน่
ไม่ถ้ากูทำยังไงล่ะอะ
มึงก็ต้องเงียบไงมึงจะพูดทำไมล่ะ
มึงคุยกับคนดูแบบเนี้ยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่เราต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็จีบเขาไปเลย
เออมึงก็บอกเขาว่ามึงก็ชวนเขาคุยบอกพี่เหงาไหมจ้าหนูมันไม่มึงต้องแจ้งเขาก่อนตอนมี story มึงบอกว่าปุ่มเองมึงพังอ่ะมึงพูดไม่ได้ขออนุญาตใส่ไมค์ออโต้แค่นั้นแหละเหี้ย